ค่ะสวัสดีค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการแก้ตัวของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความคล้ายนะคะโดยคลิปนี้ก็จะเป็นของข้อที่1นะคะก็คือต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะมีความสูง8เมตรสมชายก็ยืนห่างจากต้นไม้นี้เป็นระยะหนึ่งแล้วก็เงยหน้ามองต้นไม้ต้นนั้นนะคะสมชายก็จะเห็นตัวของยอดไม้พอดีสมหญิง ยืนห่างจากต้นไม้เป็นระยะ6เมตรแล้วเงยหน้าขึ้นมาในองศาเดียวกับสมชายสมหญิงก็จะเห็นต้นไม้นะคะอันนี้ เขียนผิดนะคะ สมหญิงก็จะเห็นต้นไม้ที่ตำแหน่ง4เมตรพอดีนะคะจงหาว่าสมหญิงยืนห่างจากสมชายกี่เมตรนะคะ โดยระดับสายตาของสมชายจะสูงจากพื้น150เซนส่วนของสมหญิงก็จะสูงจากพื้น140เซนนะคะงั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะสมมุตินะคะ ว่า เราสมมุติ ให้อันนี้นะคะ เป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ สีเขียวนี่คือต้นไม้นะคะ อันนี้สูง8เมตรเดี๋ยวเราตั้งชื่อตัวเส้นนี้ เราเขียนได้เลยดีกว่านะคะ เราให้ตัวของต้นไม้สูง8เมตรนะคะแล้วก็ต่อมา มีตัวของสมชายนะคะ เราให้สมชาย อยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ให้ตัวของสมชายเป็นสีแดงกันนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะคะเงิน อันนี้คือสมชายนะคะ นี่เหตุผลที่ทำเป็นตัวของ GSP เพราะว่าจะให้เพื่อนๆเห็นว่ามันคือตัวสามเหลี่ยม นะคะแล้วก็ให้เห็นรูปค่ะ ต่อมา สมชายจะเห็นยอดไม้พอดีนะคะ โดยที่ตัวของสมชายนั้นระดับสายตาอยู่ที่150เซนนะคะดังนั้นเราจะ ทำแบบนี้กันนะคะ เราจะวัด ระยะทางก่อน แล้วก็เลื่อนขนานจุดนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะให้เป็นเส้นประนะคะ ว่าให้เห็นว่าอันนี้มันคือตัวของ ระดับสายตานะคะ แล้วก็การที่สมชายเห็นนะคะ สมชายจะเห็นยอดไม้พอดีก็คือตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่สมชาย เห็นอยู่ ตรงส่วนนี้จะเป็น 1.5 เมตรนะคะ ก็คือระดับสายตา แล้วต่อไปนะคะ ตัวของสมหญิงนะคะ ห่างจากต้นไม้ไประยะ 6 เมตรนะคะ แล้วก็เงยหน้ามองต้นไม้ในองศาเดียวคือองศานี้นะคะ สมหญิงจะเห็นต้นไม้ที่ตำแหน่ง 4 เมตรพอดี ตำแหน่ง 4 เมตร ก็คือตรงกลางนะคะ ดังนั้นเราจะวิธีการสร้างแล้วก็ไปที่จุดกลาง สมหญิงจะเห็นตรงนี้พอดี ถ้าเกิดเป็นองศาเดียวกันแสดงว่าสมหญิงต้องอยู่ใกล้กว่านะคะ ดังนั้นเราให้สมหญิงตรงนี้ด้วยกันนะคะ สมหญิง จะต้อง ระดับสายตาต่ำกว่านะคะ ให้สมหญิงเป็นสีแดงกันนะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนขนาดนะคะ จริงเราจะระบุ ความยาวของก็ได้นะคะ แต่ว่าขอใช้วิธีนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นระดับใช่ไหมคะ ให้ทำเป็นเส้นประนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะห่างกัน 6 เมตรนะคะ งั้นเรามาคิดกันดีกว่านะคะ อันนี้ขอเพิ่มนิดนึงนะคะ ตัวที่เป็นเครื่องมืออันนี้ไว้เขียนนะคะ อันนี้คือ 6 เมตรนะคะ ก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีตัวของสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ โดยที่มุมสองมุมนี้จะเท่ากันนะคะ อันนี้รูปเราไม่ได้เป๊ะนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วัดมุมที แต่ว่า อันนี้เราแค่ให้เห็นเฉยๆนะคะ ว่านี่คือรูปที่เขาต้องการบอกว่าสองอันนี้เท่ากันนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เท่ากัน เพื่อนๆก็สามารถวัดมุมแล้วก็เลื่อนได้นะคะ แต่ขอทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะมาดูตัวของสามเหลี่ยมนะคะ เรามาดูสามเหลี่ยมอันนี้ก่อน ขอ Ctrl C Ctrl V มาดูนะคะ อันนี้เป็นของ สมหญิงนะคะ อันนี้คือของสมหญิง จะเห็นว่าอันนี้นะคะก็คือ 6 เมตร อันนี้จะเป็นของสมหญิง อันนี้จะเป็น 6 เมตรนะคะ ตามที่โจทย์บอกว่าสมหญิง ยืนห่างจากต้นไม้นะคะ 6 เมตร แล้วก็ ตรงความสูงตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขากำหนดมาว่าตำแหน่งของสมหญิงนะคะ จะเห็นที่ 4 เมตรพอดี ดังนั้นตรงนี้ก็คือ 4 เมตรนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าตัวของ สมหญิงมีระดับสายตาสูงจากพื้น 140 เซนติเมตร แสดงว่าตรงนี้จะเป็น 1.4 เราก็เลยเอา 4 นะคะ ลบด้วย 1.4 ก็จะได้เป็น 2.6 นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะรูป แล้วต่อไปของสมชายนะคะ อันนี้ตัวของสมชายนะคะ อันนี้คือสมชาย ของสมชายนะคะ เขาจะเห็นพอดีเป๊ะ แสดงว่าตรงนี้นะคะ ความยาวที่เขาเห็นต้องเป็นตรงนี้จะเป็น 8 เมตร แต่ว่าระดับสายตาของเขาอยู่ที่ 1.5 เมตรนะคะ ก็เลยได้ว่าตรงนี้จะเท่ากับ 6.5 เมตรนะคะ แล้วก็ตัวของ ความยาวตรงนี้นะคะ เขายังไม่ได้บอกมานะคะว่าเท่ากับเท่าไหร่เราต้องหานะคะตรงนี้ ดังนั้นตัวนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่ามัน เนื่องจากว่าที่เขาบอกนะคะ ตัวสมหญิงสมชาย เงยมองด้วยองศาเท่ากันนะคะ แสดงว่ามุมตรงนี้จะเท่ากันนะคะ เราก็เลยทำอัตราส่วนได้นะคะ แต่ว่าขอตั้งเป็น ชื่อนะคะ เพื่อให้ง่าย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะด้วยสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายนะคะก็คือมุมจะเท่ากันแล้วก็ด้านจะเป็นอัตราส่วนกันนะคะ ดังนั้นเราจะตั้งได้ว่าตัวของ BC จะต้องเป็นอัตราส่วนกับตัวของ EF นะคะ ซึ่งอัตราส่วนของ BC ต่อ EF ก็คือ 2.6 ต่อ 6.5 นะคะ ดังนั้นวิธีการคิดนะคะ เราจะใช้ตัวของสัดส่วนนะคะ เราจะใช้ตัวของ BC นะคะ หารด้วย EF จะเท่ากับตัวของ AC หารด้วย DF นะคะ โดยเมื่อ2อันนี้คะมันคล้ายกันนะคะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือมันเกิดจากว่ามุมอันนี้เท่ากันนะคะ แล้วก็มีมุมฉากเหมือนกันด้วย มี2มุมแล้ว ดังนั้นมุมนี้ก็ต้องเท่ากันนะคะ ก็เลยบอกได้ว่ามุม3อันนี้เท่ากันก็เลยเป็นคล้ายกัน เราก็เลยใช้เป็นตัวของอัตราส่วนก็คือนิยามของความคล้าย เราก็จะได้ BC คือ 2.6 หารด้วยตัวของ 6.5 นะคะ จะเท่ากับ AC ก็คือ 6 นะคะ หารด้วยตัวของ DF เราก็จะแก้สมการปกติเลยนะคะ เราก็จะได้ว่า DF จะเท่ากับ 6 คูณด้วยตัวของ 6.5 หารด้วย 2.6 นะคะ ก็ได้สรุปได้ว่า df นะคะ จะเท่ากับ 15 นะคะ ก็ 6.5 หารด้วย 2.6 นะคะ ก็จะกลายเป็น 5 ส่วน 2 แล้วก็คูณด้วย 6 ก็จะกลายเป็น 2 ตัด 6 เท่ากับ 3 3คูณ5ก็เท่ากับ 15 นะคะ ดังนั้นตัวของ df จะเท่ากับ 15 นะคะ พอเท่ากับ 15 เสร็จแล้วนะคะ เราก็เขาถามว่าสมหญิงจะยืนห่างจากสมชายเท่าไหร่นะคะ เราต้องหาระยะตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ส่วนทั้งหมดมา แล้วเราก็รู้ตรงนี้ว่าเท่ากับ 6 เมตร ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าตัวของระยะห่างนะคะ จะเท่ากับ ตัวของ 15 นะคะ ลบด้วย 6 นะคะ ก็เลยเท่ากับ 9 นะคะ ก็คือนี่คือคำตอบของ การแก้โจทย์ข้อนี้นะคะ ก็ใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบที่ข้อ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ